สวัสดีครับ วันนี้ Apple ปล่อย iOS 18 RC Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาอัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตเป็นเบต้าสุดท้ายนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่น่าใช้เพิ่มเข้ามาอีกครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับสำหรับ iOS 18 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ ที่สนใจติดตั้ง iOS 18 เวอร์ชันเบต้าสามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 18 Beta 8 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 18 RC บน iPhone 15 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วยังดีครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอประมาณ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะใช้แบตเตอรี่เป็นยังไง ไปทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 15 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 15 Pro Max ปรากฏว่า iOS 18 RC ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึง โดยใช้ไป 2% หรือ 98% ในขณะที่ Beta 8 ใช้ไป 3% หรือ 7% การอัปเดตเป็น iOS 18 RC บน iPhone 15 Pro Max ความเร็วไม่มีอะไรน่าห่วง แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้จะอัปเดตต่อ หรือรอตัวเต็มไปเลยก็ได้ครับ วันที่ 17 กันยายนนี้ก็มาแล้ว มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ